เครื่องนี้เป็น madiapad นะครับ madiapad M5 pro 10.4 นิ้วนะครับ หน้าจอแตกนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ผมแกะออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่ แล้วเกิดปัญหาหน้าจอแตกก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ภายในเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีสายแพรจะมีหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะมา หน้าจอเวลาเปลี่ยน เวลากระจกแตกแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะมาเป็นลักษณะเป็นชุดแบบนี้นะครับ จอใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาจอเก่าออกนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เลาะกาวขอบๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มีน็อตล็อกสายแพรจอ แล้วก็ล็อกขั้วแบตอยู่ตรงนี้ 3 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาขั้วแบตออกก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เป็นการ safety นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นการเอาจอเก่าออกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สิ่งที่ต้องแกะเอาจากจอเก่าเอาไปใช้งานต่อก็คือสายแพรไฟจอ สายแพรลายจอนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับ จอเก่านี่ก็ทิ้งได้เลยนะครับ จอใหม่ก็จะเป็นซ็อกเก็ตเสียบเหมือนกันนะครับ
และควรได้รับการบริการจากผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ
เป็นปิ้นล็อกนะครับ กดบีบเข้าไปนะครับ
และแม่นยำ
แล้วก็เอามากดลงที่ตัวจอตัวบอร์ดนะครับ
ที่เหมาะกับเราที่สุด
ทำการ test จอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ จอก็จะขึ้นปกติแบบนี้นะครับ ถ้าจอขึ้นแบบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมประกอบน็อตล็อกแพรจอกับล็อกขั้วแบตเข้าไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีงานซ่อมประเภทนี้นะครับ ตระกูล madiapad ตระกูลหัวเว่ยนะครับ ที่เป็น trackpad madiapad ของพวกหัวเว่ยนะครับ แล้วหน้าจอแตกแบตบวมนะครับ สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ ร้านเรามี 2 สาขานะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 2 นะครับ แล้วก็ที่เซ็นทรัลรามอินทราชั้น 2 นะครับ เบอร์โทรติดต่อแล้วก็ Line ID ผมจะแปะไว้ที่หน้าวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดคำอธิบายต่างๆ ก็จะใส่ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เท่ากับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ของใหม่นะครับ ก็เหลือแค่ลงกาวนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องกลับให้ลูกค้านะครับ อันนี้ผมขอพอวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมสามารถทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ